ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม raiwa เองนะครับ กับเกม Roblox นะครับ map City BanNa นะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะมาช่วยคนกันนะครับ ในที่ผมเล่นอยู่ role นี้นะครับ เป็น role ที่ อ่าเป็นกู้ภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีสังกัดแล้ว เป็นไง เห็นไหม เอส เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นสังกัดของผมเองนะครับ ชื่อสังกัดชินิกามินะครับ ที่จริงมันก็เป็นสังกัดของผมอยู่แล้ว ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมารันนั่นเอง มา วันนี้เรามาเล่นแบบชิวๆนะครับ ช่วยคนชิวๆ ใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรผมก็จะช่วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ด้วย อยากช่วยคนเหมือนกันนะครับ ใช่ เพราะว่า ผมได้รับบริจาคเงินมานะครับ เอาจริงๆนะ ถ้ารวมกันแล้วนะ หกสิบ น่าจะหกสิบกว่าล้าน ซึ่ง นั่นแหละครับ ที่เหลือสามสิบล้านเพราะว่าผมช่วยเหลือคนไปแล้วนะครับ มันก็เลยเหลือเท่านี้ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณเอ่อ ท่านผู้ใจดีนะครับ ผู้ใจบุญที่ บริจาคมาให้นะครับ จากเอ่อเพจ เอ้ย จากกลุ่มซิตี้บ้านนานะครับ ในเฟซนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อหรือว่าขึ้น เอ่อ หน้าตาของท่านที่บริจาคมาให้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นแปะไว้ให้ แปะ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 เรียบร้อย เอ้ย ยายปลิก เออ เออ นี่ไง ร้านข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ยักษ์ ยักษ์แค่ไหนกันเชียววะ ไหนดูดิ พูดแบบพี่บูมเลย งอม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  อุ้ยใหญ่จริง กินไม่หมด อะไร ตอนนี้เรา เอา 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 ผีหลอกวิญญาณหลอนเลยแก เอา เอากูหลุดเลยเฮีย มาครับผม สุดท้ายเราก็ สุดท้ายเราก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เราต้องช่วยคนให้ได้ ในวันนี้นะครับผม ซึ่งเราจะสุ่มช่วยคนนะครับ จะช่วยยังไงน่ะเหรอ ช่วยอย่างนี้ไง กดไปที่อันดับครับ แล้วมันจะมีขึ้นให้นะครับว่าใครมีตังค์ ฮะ ฮะ อ๋อ ไม่ต้องแปลกใจครับ ทำไมตังค์ผมถึงเด้งขนาดนี้นะ เพราะว่ามีคน มีผู้ใหญ่ใจดีให้มานะครับผม เห็นตอนต้นคลิปไหมที่มันมีอยู่สามสิบกว่าล้านใช่ปะอันนั้นอ่ะคือของเมื่อคืนเข้าใจไหมของเมื่อคืน ผมก็มาอ่านอีกวันหนึ่งนะครับ ใช่ อันนั้นคือ ไอตอนเปิดคลิปอะคือของเมื่อคืน ตอนเนี้ยคือมาอ่านอีกวันหนึ่งนะครับ เงินก็เลยเด้งมานะครับ ไม่มีโปรนะ ผมอะไม่มีโปรไม่มีปั๊มนะครับ มีแต่ เออผู้ใจบุญนะครับ มีแต่ผู้ใจดีโอนมาให้นะจ๊ะ วิธีการสุ่มให้ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งก่อนนะครับ แจ้งไปที่ตรงนี้ไง ว่ามอบเงินครับจำนวน เอ่อ เอากี่ท่านดี สักห้าท่าน อ้าว ต้องขอโทษนะครับ ต้องขอโทษคนในเซิร์ฟที่แล้วด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ให้นะ เพราะว่าผมหลุดจริง ผมหลุดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อืม พี่ชายมาเลย เอ ที เอ็ม เอ เอ ที เอ็ม เอ้ย หมื่นเก้าเอง โอเค ได้สิ่งนั้นครับ เอ ที เอ็ม นะ ประมาณ สองแสนรวมภาษี โอ้โห ภาษีโคตรแรงอ่ะ ภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่าวะ ใช่แหละ ภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง โคตรแพงอ่ะ อ่ะ ปริ้นสลิปด้วยอ่ะ เผื่อคุณอยากดู อ่ะ สลิปเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะครับ สลิปเนี่ย พี่แจกเงินเหรอ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนี้ทุกท่านจะเห็นแค่ตอนที่ผมโอนนะครับ เพราะว่าคลิปหลังจากนี้นะครับ หกสิบสาม นาทีที่ผมกำลังตัดอยู่ ไม่มีเสียงเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ มันหลุดหลุด อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนโปรแกรมอัดมันไม่เอาเสียงไมค์มาให้นะครับ ผมก็ขอโทษจริงๆนะครับ อาจจะได้ดูแค่ตอนที่ผมแบบจ่ายเงินให้กับทุกคนนะครับ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะ แก้ไขใน อี พี หน้านะครับ ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม รับชมต่อได้เลยครับ